สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ ตอนนี้ย่าหนิงก็อยู่ที่สวนยางนะคะ อยู่ที่สวนยางนะคะ กรีดยางเสร็จนะคะ เราจะมาทำกินอะไรกันนะคะ ก็เหมือนกินข้าวป่านั่นแหละค่ะ ตอนนี้ย่าหนิงก็จะทำเมนูอะไรนะคะ อ๋อ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะแกงเห็ดนะคะ เห็ดดอกใหญ่มากเลย นี่ค่ะ เห็ดดอกเดียวนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ตัดไปแล้ว โอ้ย นี่นะคะ ดอกใหญ่มากเลยนะคะ จะแกงเห็ดนะคะ จะหลามเห็ดนะคะ ใส่หลามเห็ดใส่หนูนะคะ หลามเห็ดใส่หนู คือหลามเห็ดก็จะใช้นี่นะคะ ไม้นะคะ บั้งไม้ นี่ค่ะ บั้งไม้ไผ่นะคะ ก็จะหลามนะคะ เอาใส่ตรงนี้แล้วเราก็จะหลามนะคะ คือเราใส่ตรงนี้แล้วเราก็จะไปตั้งติดไฟนะคะ เขาเรียกว่าหลาม หอมมากนะคะ แล้วตอนนี้เดี๋ยวย่าหนิงตัดตีนเห็ดก่อนนะคะ ตัดตีนเห็ดแล้วก็ทำหนูก่อนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะตัดตีนเห็ดนะคะ ทำการก่อนที่จะหลาม ซอยตีนเห็ดก่อน ตัดซอยเห็ดก่อนนะคะ จะหลามเห็ดใส่กับหนูนะคะ เดี๋ยวซอยเห็ดก่อน เห็ดดอกใหญ่มากๆ เลย ดอกเดียวเต็มหม้อ โอ้ย ซอยก่อน ซอยก่อน เบิ่งกล้องให้ข่อยแน่ กล้องข่อยนี่เห็นข่อยอยู่บ่ ไปส่องเบิ่งกล้องให้ข่อยแน่ เบิ่งกล้องให้ข่อยแน่ เห็นข่อยอยู่บ่ กล้องไปเบิ่งแน่ เห็นอยู่บ่ เห็นไปซอยเห็ดอยู่บ่ นี่ ซอยเห็ด แกงเห็ดให้กิน โอเค อันนี้ก็มียอดหวายด้วยนะ นี่หวาย แกงเห็ด มีหวายด้วย โอเค อ้าว พอก่อน
พอบ่
พอก่อน ตั้งไว้ที่เดิม ข่อยสิคั่วอันนี้ก่อน คั่วหนูก่อน อ่ะ หนูข่อยยังไม่ได้ทำเลย นี่นะคะ เราจะทำหลามหนูใส่เห็ดนะคะ เดี๋ยวเตรียมก่อน เตรียมก่อน เตรียมก่อน ตำพริกก่อน ตำพริกก่อน เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว ใส่ละ จองข่อยไปใส่เบิดแล้ว หาทัพพีก่อน โอ้ย หาจองก่อน พี่น้องเอ้ย โอเค เดี๋ยวก็จะเตรียมหลามแล้วนะคะ เอาน้ำใส่กะบั้งก่อน โอ้ ใส่หลายแล้ว แล้วต่อไปก็ใส่พริกลงไป เอาพริกลงไป แล้วก็จะใส่หนูนะคะ ใส่หนูลงไป ใส่หนูลงไป เรียบร้อยแล้วก็ใส่เห็ด ใส่เห็ด ผักขี้ตู่นางรัก แล้วก็ยอดหวาย อีตู่ยัง ยังไม่เสร็จ แต่ว่าพักก่อน มากินข้าวนำกัน ข่อยสิหลามหนู หลามหนูใส่เห็ดนั่นแหละ เห็ดเจ้าเอามานั่นแหละ มาเบิ่ง มาเบิ่งแม่ข่อยหลามนี่ เอ้ย สุดยอด เป็นตาแซ่บแท้เด้อ นี่กำลังหลามนี่ ใส่เห็ดลงไป ผักอีตู่ลงไป โอ้ย ยังบ่ได้ใส่ผงชูรส โอ้ย ผงชูรสแล้วใส่ทีหลังก็ได้ ปลากูเต็มปลอเลย โอ้ นี่ โอเคเลยนะคะ
ละมือไวมื้อนี้นะ เกิน 6 ทุ่มมือ
อ่ะ น้ำปลาใส่ก่อนสักหน่อย เออ เพื่อมันเดือดขึ้นมา เอาชูรสใส่เข้าไป โอ้ย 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 ใส่หลายแซ่บหลาย อ้าว เดี๋ยวจะไปติดไฟก่อน เอ้ย เสร็จแล้ว นี่นะ เสร็จแล้วนะนี่
ได้ความสุขไป
จะเอาไปข้างไฟก่อน เอาไปติดไฟก่อน โอ้ย ได้ความสุขนั่นแล้ว บางแน่กูไม่ได้ความสุขจังได้ นอนไห้ก็มีความสุขเด้อ มา มา นี่ ก็จะเอาไปติดไฟแล้วนะคะ ไปค้างไฟก่อนเด้อ โอ้ย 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 อ้าว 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 อันนี้ อย่างนี้นะคะ โอเค เรียบร้อย คือหลามหนูใส่กับเห็ดนะคะ ยอดหวายด้วยนะคะ นี่ค่ะ กินตอนค่ำตอนเย็นเรานี่นะคะ นอน ถ้านอนกิน <laughs> นอนรอกิน <laughs> โอเค คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ โปรดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วติดตามคลิปใหม่ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
มันลำอยู่หั่นละ